สวัสดีผู้ชมทุกคนและผู้ติดตามท่านนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Gas Simulation เนาะ เป็นของ Roblox แบบปั๊มน้ำมัน เริ่มต้นในการเช็ดกระจก ให้ร้านดูดีสักก่อน อุ๊ยไม่มีเสียชีวิตด้วยเสียชีวิตคืออะไร อันใหม่อ่ะ อ๋อมันคือการ rebirth นั่นเอง โอเคโอเค ต่อไปเราก็ต้องขายแต่น้ำมันแล้วกัน เพราะเราอยู่คนเดียวนะ ให้ขายของไปด้วยก็คงจะไม่ไหว น่าจะยุ่งเกินไป เราแค่เช็ดน้ำจกแล้วก็ ขายน้ำมัน ก่อนอื่นก็ดื่มไปเลย บล็อกบลู นี่น้ำเพื่อสุขภาพ อึกไปทีนึง โอเค หลอดขึ้นมา หนึ่งร้อยสามสิบแปด ซื้อน้ำมัน น้ำมัน มีเงินอยู่เท่าไหร่อ่ะ โอ้โห ใช้ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอร้านเปิดดีกว่า รอร้านเปิด ระหว่างนี้ก็รอยาวๆ อืม เงินก็โอเค ทุกอย่างก็โอเค สำรวจตรงนี้วันนี้ซื้อบ้าง มี อ่า ที่เติมน้ำมันเพิ่ม ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ไม่มี วิ่งได้ไหมเอ่ย วิ่งได้ วิ่งได้ ที่จอดรถ ข้างบนเป็นอะไร อ่า แผงโซลาร์เซลล์ โอเค แผงโซลาร์เซลล์มันประมาณ สี่สิบ มั้ง สี่สิบ ดอลปะ ไม่จำไม่ผิด อยู่ประมาณ สี่สิบ ดอลนะ จังหวะนี้ก็รอร้านเปิด เหมือนเราเปิดร้านเองไม่ได้ ไม่เคยจะได้ ห้า ดอลลาร์ทุกๆสามสิบ สามสิบวิ จริงหรือเปล่า ถึงเป้า ห้า ดอลลาร์ ไม่ใช่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรอกนะ อู้ ได้จริงด้วย อันนี้คือเปิดร้านแล้วใช่ปะ โอเคฮะ เติมน้ำมัน สองลิตร น้ำมันตอนนี้มีอยู่ สี่สิบ กว่าลิตรเนาะ เสร็จไวมาก โอเค ปิดไฟดีกว่า ปิดไฟดีกว่า เปลืองไฟอ่ะ เอาละครับว่าปิด ปิดไปเลย ไม่ได้ใช้ นั่นแหละ ไม่มีอะไรขายอะ ไปเลย ไปไหนก็ไป นี่เพิ่งเปิดร้านใช่ปะซื้อได้ไหม ไม่ซื้อได้ เดี๋ยว อันนี้วันแรกยังไม่ใช่วะ ได้แหละ ได้ ไปได้ เดี๋ยวลูกค้าก็มา มาดูเวลาก่อน เหมือนเราจะเปิดร้านตอน แปดโมงเช้าปะ เหมือนจะปิดร้านตอนห้าทุ่มนะ ถ้าจำไม่ผิด ไม่รู้ว่าเปลี่ยนเวลากันหรือเปล่า โอเค วันไหนคะละ แค่เราต้องเพิ่มดาวก่อน ยิ่งดาวเยอะลูกค้าก็ยิ่งเยอะ แต่เติมน้ำมันมันจะได้ดาวเพิ่มไป อันนี้ต้องดูอีกทีนึง ที่แน่คือไม่มีของขายแล้ว ฝุ่นเยอะจริงๆร้านเนี้ย เราสามารถหาพนักงานมา กวาดพื้นเองได้ไหม เริ่มไม่อยากกวาดพื้นแล้วอ่ะ โอ้โห อยากแบบยืนเติมน้ำมันอย่างเดียวอ่ะ โอ้วันมันเช็ดกระจก ไม่เดี๋ยวเราต้องขายของด้วยอ่ะ รู้สึกว่าดาวไม่ขึ้นเลยนะ อืม เราอาจจะต้อง ขายของเพื่อให้ดาวเพิ่ม เพื่อให้คนเข้าร้านเยอะขึ้นนะ ถ้าคนเข้าร้านน้อยมันก็จะได้เงินน้อยไปด้วยสิ โอเคเราไปเอาของมาวางดีกว่า อันนี้เลยแตงกวา โหมืดจัด ไม่รู้แหละ หมดยัง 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 หมดแล้วมั้ง ไม่รู้ว่า มันมืดอะมองไม่เห็น อ๋อต้องเปิดไฟก่อน ถ้าเปิดไฟก็เปลืองค่าไฟอีก โอ้ย ลำบากแท้เนอะ โอเค เปิดไฟ เปิดไฟ ไม่มีแตงกวาขายนะไม่ซื้อเหรอ อุ้ยจะปิดร้านแล้ว ถ้าเหนื่อยก็นี่เลย เครื่องดื่มชูกำลัง อืม เต็มหลอด ดี ดีจัดจัด โอ้ โอเคน้ำมันเหลือสิบแปดลิตร ใคร คุณพี่ไปไหนอะ อ๋อเดินรอบเดินรอบ รอบๆไม่มีร้านนะ ไม่มีร้านอื่นเลย นี่เรียกว่าเป็นมินิมาร์ทได้ไหม ได้ได้มินิมาร์ท โอเคปิดแล้ว ปิดร้านเรียบร้อยวันแรกเราก็จะได้ ในส่วนของ ปั๊มอันแรกแล้วก็เงินอีกนิดหน่อย ส่วนดาวไม่ได้เลย อาจต้องไปหาดาวเพิ่ม เพื่อให้รถเข้ามาเยอะๆค่าจ้างรายวันได้ได้น้อยมากเอาของไปจัด อ่ามาม่าแล้วกันเอามาม่า ขายมาม่าสักหน่อย นี่จัดเรียงไปเลย โอเค มาม่าต่อไปก็ ขนมปังมีขนมปังไหมมันจะมีขนมปังอยู่ เออนี่ไงขนมปัง ไปเลยไปเลยไปเลยไว้ข้างมาม่าได้แหละ เผื่อใครแบบ กินขนมปังติดคอก็ได้ซดน้ำมาม่าได้ ว่าแต่ทำไมไม่ขายน้ำไปเลยวะ โอ้ย โอ้ยน้ำมันหมดปะเนี่ยซื้อน้ำมันไหม ซื้อน้ำมันดีกว่า โอเค เสร็จแล้วก็จะเอา มีอะไรมีนม candy bar candy bar ช็อกโกแลตกี่โมงแล้วตีสี่ ยังไม่เปิดเปิดเจ็ดโมงใช่เปล่า ไม่รู้ว่าไม่เจ็ดก็แปดโมงอ่ะ มันฝรั่งมันฝรั่ง มันฝรั่งหมักเอาหมักฝรั่ง พูดผิดมันฝรั่งซะได้ เอาน้ำหน่อยไหมน้ำ โซดาดีกว่า ไม่ขายน้ำเปล่าขายโซดาร้านนี้ เอาวางไม่ติด ได้อะ โอเคน่าจะพอแล้วล่ะน่าเพิ่มดาวได้ สักนิดสักหน่อย ส่วนตรงนี้เท่าไหร่เอ่ย สี่สิบดอล อืมสี่สิบเลยเหรอ เอาตังค์ที่ไหนจ่าย ตังค์ส่วนตัวไหมส่วนตัวมีร้อยหนึ่ง เดี๋ยวเราตังส่วนตัวซื้อน้ำมัน แล้วก็ตังสถานีจ่าย นี่ดาวขึ้นแล้ว โว้ว ไม่ดาวนี่จะได้จากการขายของเอง คือเราไม่ขายของเราก็จะไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเราเลิกขายไปอะ ดาวจะลดไหมเอ่ย นี่ดู ดาวเพิ่มนี่มากันไวเชียว มันแรกเล่นหายไปเลยนะ ผู้จัดการ ว่าผู้จัดการนี่ไว้ซื้อของนะถ้าจำไม่ผิด แต่ว่า มีเราคนเดียวอะ ซื้อได้ไม่จำเป็นเราผู้จัดการอะ เหมือนว่าแตงกวาเราจะหมดแล้ว แล้วก็ ของอย่างอื่นยังเหลืออยู่ ที่หมดไปจะเป็นของผักสด เอ้าเชื้อเพลิงหมด บ้านะ แต่ร้านจะปิดแล้วอะ สถานีปิดแล้ว ว่าตัวคนนี้ก็หมดพอดี โอเคได้มา แปดสิบเนาะวันนี้ ก็หักส่วนต่างก็เหลืออยู่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบดอล สำหรับวันที่สองเนาะ น่าเอาไปซื้อ ในส่วนของ อ่าปั๊มต่อ นี่เข้ากระเป๋าอีกยี่สิบเอ็ดเหรียญ ว้าว ถือว่าโอเค เราซื้อเลย ซื้อปั๊มไป แล้วก็ ไปซื้อ น้ำมัน ด้วยเงินของตัวเอง สักห้าสิบลิตรแล้วกัน ตอนนี้ก็ได้ปั๊มมาสี่ปั๊มแล้ว ต่อไปเราก็จะเอาในส่วนของ แผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งอยู่ข้างบน สี่สิบไหม สี่สิบต่อแผง ใช่ปะ สี่สิบห้า สามสิบห้า สามสิบ โอ้ สามสิบเอง ต้องมีนี้ก่อนใช่ปะ สามสิบ หม้อแปลงไฟฟ้า สี่สิบ อ่า รวมกันก็ เจ็ดสิบ โอเค วันต่อไปก็น่าได้แล้วนะ เจ็ดสิบ ขยายสถานีใช้ ห้าร้อยเลยเหรอ โรบัค เดี๋ยวเก็บตังค์แล้วกัน เติมน้ำมันได้เงินเยอะสุดเลยน่าจะไวสุดด้วย ส่วนขายของมันไม่แน่ไม่นอนอ่ะ เราต้อง รอดูทีว่าคนซื้ออะไรเยอะ แล้วค่อยนำอันนั้นมาขาย ถ้าเขาไม่ซื้อเราก็ขาดทุนอ่ะ อืม แต่น้ำมันคือมันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะ คือยังไงก็ต้องเติมน้ำมันปะ ขับรถมาแล้วก็ต้องเติม ไม่เติมไม่ได้ โอเค ซื้อน้ำมันต่อน้ำมันจะหมดละ เออส่วนน้ำมันใช้เงินตัวเองซื้อไปก่อน ปุ้ม โอเค มันมี save ด้วยไม่ใช่เหรอ ใช่ปะ มี save ไหม อ้าวอันนี้เป็น นี่บันทึกเกมอยู่ตรงนี้เอง เติมน้ำมันต่อ อุ้ยเชื้อเพลิงหมด อาจะบ้าตาย ขอซื้อหน่อย นี่เลยแล้วกัน เงินหมดแล้วนะ เงินเราหมดแล้วนะ วันต่อไปเราต้องใช้เงินของสถานีแล้วนะ เติมน้ำมันเติมน้ำมัน เหมือนวันต่อไปจะได้ของแผงโซลาร์เซลล์พอดี โอเค ร้านปิดพอดี มันจะมีคนมาอยู่ใช่ไหม นี่ไงรถคันสุดท้ายของวันนี้ ของวันที่สี่ เราสแกนต่อย อันนี้ลูกค้ากลุ่มสุดท้ายแล้ว โอเค เหลือเงินอยู่ร้อยแปดดอล ไม่ถือว่าโอเค ก็ได้ ของอะไรเขาเรียกว่าอะไร โซลาร์เซลล์ป่ะ แผงโซลาร์เซลล์มาแผงหนึ่ง เป้าหมายใน อี พี นี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ แต่ขยายร้านมันน่าจะขยายยังไม่ได้อะ เราอาจจะได้แค่แผงโซลาร์เซลล์ นิดนึง หม้อแปลงแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ ปุ้ม โอ้ อันนี้คืออะไรอะ Better Solar Cell คืออะไรคือ Better Solar Cell เอาไหม สามสิบเลยนะ แต่ต้อง ต้องเหลือเงินไว้นิดนึง ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ อัปเกรดเหรอใช่ปะ อืม อัปเกรดไปแล้ว โอเค สำหรับ แมป Gas Simulator ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วย แล้วเจอกันในแมปต่อไปครับ บ๊ายบาย